คนลูกเบียร์แน่น ลูกคน ลูกเบียร์แน่นกำลังเกิด กำลังเกิดทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะ นั่นนั่นนั่นน่ะเห็นบ่ ลูกเบียร์แน่นเต็มเต็มเลย ขอในเด้อขอในเด้อ ขอในเด้อจ้าซิมซื่อๆดอกจ้า ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยขอบคุณค่ะ
Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับนลินเช่นเคยกันนะคะ เราจะมาขี่จักรยาน พาเพื่อนๆมาดูวิวทะเลสาบน้ำจืดนะคะ ก็อย่าโฟกัสที่คนนะคะ วันนี้คนไม่ได้แต่งหน้าธรรมชาติมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ uh, today we go to uh, Fahrradtour นะคะ ก็เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมวิวด้วยกันบรรยากาศตอนนี้เข้าหน้าร้อนร้อนสุดๆนะคะ อบอ้าวแบบว่า โอ้ยขันบ่มีลมนี่แบบว่า โอ้ยต้องเตรียมน้ำไว้นะคะ เพื่อนๆคนไหนออกไปนอกบ้าน อย่าลืมเอาขวดน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศอบอ้าวมากๆ ร่างกายต้องการน้ำค่ะ ขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะ แต่โชคดีนะคะ วันนี้เราขี่จักรยานมานะคะ แล้วมันก็ทำให้ลมเข้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจักรยานของเราบินได้ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ผู้คนก็ออกมามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะปิกนิก ไม่ว่าจะจักรยานอะไรตากแดดทั้งนั้น เป็นกิจกรรมหน้าร้อนล้วนๆเลยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไหนเราก็จะขี่จักรยานไปนะคะ เราจะขี่จักรยานไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศ ข้างทางด้วยนะคะเพื่อนๆ เรือนี่ก็เป็นเรือใบนะคะ จักรยานทะเลน้ำจืดเขาก็จะเซิร์ฟ แล้วก็จะเล่นน้ำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นลินก็ขี่จักรยานไปแล้วก็ จอดข้างทางมองใดก็จอดนะคะ วิวสวยก็จอด อยากให้เพื่อนๆโฟกัสที่วิวนะคะ อย่าโฟกัสที่ค่อยนะคะ วันนี้ค่อยบอกเลยไม่ได้แต่งหน้านะคะ ค่อยก็จะเป็นธรรมชาติผู้ให้มากๆเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆโฟกัสที่วิวนะคะ อย่าโฟกัสที่นลินนะคะ ไปกันค่ะ สู้ๆค่ะ วันนี้แหละแดดร้อนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็แบบว่าสดชื่นนะคะ ถึงจะร้อนเราก็สีทนได้ค่ะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปทางไหนก็จอดข้างนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็พักนะคะ วันนี้ก็จะแบบว่าขี่ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จักรยานนะคะ ขี่จักรยาน เราก็จะจอดข้างทางนะคะเพื่อนๆ เพื่อแวะซื้อน้ำค่ะ เพราะว่าไม่ไหวนะคะ น้ำนี่เป็นอะไรที่สำคัญต่อร่างกายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะซื้อน้ำซื้อขนมกรุบกริบไปด้วย เพราะว่ามันขี่ไกลค่ะ ก็กิจกรรมหน้าร้อนนะคะ จักรยานก็แตกวืนๆนะคะ ส่วนซานนะคะ แล้วก็รถอันนี้เหลืองๆเป็นรถบัสนะคะ เป็นรถบูสภาษาเยอรมันนะคะ อันนี้ก็จักรยานของนลินนะคะ เป็นจักรยานไฟฟ้าค่ะ ขี่แล้วมันเลิศสแมนแตนนะคะ เหมือนเราเหาะได้ค่ะ บ่เมื่อยน้ำนะคะ บ่เมื่อยน้ำแล้วก็เร็วนะคะ เร็วมาก อันนี้วิวสวยมากนะคะ นลินก็จะไม่พูดมากนะคะ คลิปนี้ก็จะให้เพื่อนๆโฟกัสที่วิวค่ะ ก็อากาศมันร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะมาเศร้าเมื่อยค่ะ มาเศร้าเมื่อยมาพักเหนื่อยนะคะ ที่ร้านอาหารอิตาลีนะคะ ซึ่งบอกเลยวิวเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยวิวหลักล้านค่ะเพื่อนๆค่ะ วิวหลักล้านนะคะ หาที่ใดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็สวยมากค่ะ แล้วก็จะพักดื่ม เอ่อน้ำแล้วก็พักทานอาหารที่นี่นิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันที่เป็นรูปสีกลมๆที่ขึ้นรูปให้ดู มันเป็นแคมป์ของทหารอเมริกาที่หลังสงครามโลกที่สองมันแตกแล้วก็มีการแบ่งแยกนะคะ แคมป์ทหารอเมริกันมาดักฟังความลับความเคลื่อนไหวของเบอร์ลินทางฝั่ง ตะวันออกนะคะ ทางฝั่งตะวันออกสมัยคอมมิวนิสต์ค่ะ อาหารเล็กๆน้อยๆนะคะ จาก ร้านอิตาลีทาทานะคะ เป็น tuna fish ทาทา เป็นดิบนะคะ อันนี้ก็ดิบเหมือนกันค่ะ ก็เป็นคาปาโชเนื้อดิบนะคะ ก็เล็กๆน้อยๆค่ะ ก็ชมวิวไปด้วยบอกเลยว่าอากาศเนี่ยดีมากเลยค่ะ กิจกรรมหน้าร้อนมีอะไรทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ สีเขียวนะคะ ดูแล้วชุ่มตาชุ่มใจนะคะ แบบว่าเขียวขจีแบบว่า สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เรือแถวนี้นะคะก็จะเป็นเรือที่มีเจ้าของนะคะ ก็เป็นเรือที่มีเจ้าของเขาก็จะจอดไว้อย่างนี้นะคะที่ท่าน้ำนะคะ อืมก็จะเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันว่างเขาก็จะมาแล่นเรือแล้วก็ขับออกไปแต่ละลำก็จะมีเจ้าของกันทั้งนั้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือที่มีเจ้าของนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ ถ้าเป็นท่าที่แบบว่าเช่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนมากแถวเนี้ยมันก็จะเป็นเรือที่เขาซื้อแล้วก็จะเป็นท่าเรือที่แบบว่าเขาเช่าจอดกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แต่ละลำก็แบบว่าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่เพื่อนๆค่ะเรือทางเนี้ยจะเป็นเรือเซิร์ฟแล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นเรือที่แบบว่าเรือใบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็จะเช่าเอาด้วยนะคะ เช่าขับไปนะคะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาก็จะออกมา ปิกนิกนะคะ ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆอาจจะมีขนมนมเนย แล้วก็มีชีส มีผลไม้นะคะ เพื่อมารับแสงแดดแสงลมจากธรรมชาตินะคะ เพื่อผิวเขาจะได้แบบว่าไม่ขาวมากเกินไป วันนี้นลินไปแล้วมีภาพสวยๆอาหารที่แปลกๆตา เพื่อนๆคนไหนคงไม่เคยเห็นก็อยากจะให้เห็นนะคะนลินไปแล้วขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ